ยาเสพติดไม่ได้ทำลายแค่ร่างกาย แต่มันแทรกซึมไปถึงระบบที่ซับซ้อนที่สุดในตัวเราอย่างสมอง
การทำงานสมองจะมีประมาณ3ส่วนมาผสมกันแล้วมันทำให้มีปัญหาเรื่องการเสพติดที่เรื้อรังรุนแรงแล้วก็ไปกระทบกับเรื่องอื่นอันแรกเลยก็คือสมองเรื่องของอารมณ์เวลาอารมณ์ที่มันแย่เนี่ยหรือกังวลเครียดมันก็จะไปกระตุ้นสมองส่วนอยาก ทำให้ความอยากมันมากขึ้นแล้วเกิดพฤติกรรมการเสาะแสวงหายาเสพติด อันที่2ก็คือเรื่องของความอยากโดยตรงนี่แหละพอมันใช้ไปนานๆเนี่ยสมองส่วนความอยากมันเริ่มทำงานผิดปกติจากเดิมมันทำให้อยากง่ายกว่าเดิมแล้วก็อันสุดท้ายก็คือสมองส่วนหน้าจริงๆเป็นสมองที่เป็นคล้ายๆเป็นความฉลาดของมนุษย์เราเลยเป็นเรื่องของการตัดสินใจการยับยั้งชั่งใจจัดลำดับความสำคัญ การคิดวิเคราะห์เชิงเหตุผลสมองส่วนนี้สำคัญมากแต่ว่าประเด็นก็คือยาเสพติดเนี่ยมักจะทำให้สมองส่วนหน้าเนี่ย แย่ลงฝ่อเหี่ยวลงและทำงานลดลง ครับมันก็เลยทำให้การยับยั้งชั่งใจเนี่ยลดลงแล้วก็ไม่ค่อยคิดแยกแยะแล้วก็วิ่งไปหายาเสพติดเลย ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือมันมักจะเปลี่ยนไปเพราะมันไปกระทบสมองส่วนหน้าส่วนนี้นี่เองต้องบอกข่าวร้ายนิดหนึ่งว่าปกติแล้วสมองเราเนี่ยเซลล์ประสาทเราตายแล้วตายเลยจริงๆมันตายทุกวันอยู่แล้วแต่การใช้ยาเสพติดมันก็จะทำให้มันตายไวขึ้นตายในจำนวนที่เยอะขึ้นอัตราที่เร่งเร็วขึ้นแต่ว่ามันตายแล้วตายเลยการที่จะฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันก็คือการใช้เซลล์ข้างๆข้างเคียงเนี่ยในการช่วยทำงานแทนถามว่าถ้าหยุดเสพไปปุ๊บเนี่ยไอ้อันเดิมที่เคยตายไปแล้วมันก็คงไม่ได้แบบฟื้นขึ้นมาทั้งหมดแต่เซลล์ข้างๆมันก็จะช่วยทำงานแทนอาการลงแดงและการถอนเนี่ยมันคืออันเดียวกันเนาะก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่า withdrawal แต่ละตัวมีอาการมากน้อยแตกต่างกันบางตัวก็รุนแรงมากถึงแก่ชีวิตอย่างเช่นสุรา ครับหรือบางตัวก็ทรมานมากอย่างเช่นเฮโรอีนแต่บางตัวก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่หน้าที่ของแพทย์หรือว่าบุคลากรทั้งหลายเนี่ยก็คือจะพยายามช่วยเหลือให้อาการถอนเนี่ยมันน้อยลงที่สุดสุขสบายตัวที่สุดครับ
อย่างไรก็ตามหากผู้ป่วยได้รับการดูแลรักษาและฟื้นฟูตั้งแต่เริ่มเสพไม่นาน สมองจะมีโอกาสฟื้นฟูได้มากกว่าผู้ป่วยที่ติดยาเสพติดเป็นเวลานาน
แนวทางของเราคือเราลดให้ความเสียหายเนี่ยมันน้อยลงที่สุด และให้คนไข้กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติไปทำงานได้ไปเรียนได้อันนี้คือเป้าหมาย คือเรื่องของยาเสพติดเนี่ยมันเป็นโรคเรื้อรังและชอบกลับมาเป็นซ้ำเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ต้อง ตระหนักไว้เสมอว่ามันเรื้อรัง การติดตามตามได้นานที่สุดเท่าไหร่ยิ่งดีตลอดชีวิตได้ก็ยิ่งดี เพราะว่ามันเหมือนอยากให้เรามองเหมือนเป็นโรคความดันที่เราต้องติดตามเรื่อยๆมากกว่าแต่ตอนนั้นอาจจะอาการสงบแล้วมีการใช้ยาเสพติดที่น้อยลงมากๆอะไรเงี้ยใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม นะครับแต่เราก็ติดตามกันไปดูแลกันไปให้มันเกิดผลกระทบให้น้อยที่สุดกับคนไข้แล้วก็ครอบครัว
ยาเสพติดไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมายนะคะ แต่เป็นปัญหาที่ฝังลึกลงไปในสมอง แต่ข่าวดีก็คือสมองของเราสามารถฟื้นฟูได้ หากได้รับโอกาสและการรักษาอย่างถูกต้อง BMHH News รายงาน